สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกมนะจ๊ะ และนี่ก็คือเกมอินดี้สยองขวัญที่นำมานำเสนอในวันนี้นะ ชื่อว่า Night Clerk นะNight ก็คือกลางคืน ส่วน Clerk เนี่ยก็คือแบบบริกรหรืออะไรเงี้ย อีกแล้วนะทำไมเราชอบมาทำงานยามดึกนะเขาบอกว่าคือพอเราตกงานจากการขายรถเนี่ยเราก็มารับงานเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่างานใหม่มันจะน่ากลัวสยดสยองขนาดไหน <laughs> พร้อมแล้วก็ตามข้าพเจ้ามาขวาหันตามพี่โมมาครับ เวลากลัวเนี่ยมันก็จะ เสียงมันจะหลงนิดนึงนะ อู้นี่เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะ ตอนอยู่ที่บ้าน continue โอเค นี่คืออยู่ในบ้าน เยี่ยมไปเลย ถูกไล่ออกตอนวันจันทร์ ตอนเนี้ย ฉันต้องเก็บของออกจากออฟฟิศไม่น่าเชื่อเลยอะ แล้วก็ไม่มีใครโทรหาฉันเลย ฉันส่ง อ๋อเขาส่งไอเนี้ยนะเขาส่งเรซูเม่ไปทั่วๆแล้วก็แบบไม่มีใครตอบกลับมาเลยส่งไปตั้ง20ที่นะ ในทีวีเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้ดูเลยอ่ะน่าเบื่อดูไปเป็นร้อยรอบแล้ว ถึงขั้นต้องขายรถทิ้งเลยอ่ะไม่งั้นก็คงอยู่รอดไม่ได้ถึงเดือนนึง แต่ว่ายังไงต้องเลิกคิดลบดีกว่านะ อาจจะมีใครโทรมาให้ไปทำงานก็ได้นะ แต่ตอนนี้หิวจังเลยอ่ะ โชคดีนะยังพอมีพิซซ่าเหลืออยู่บ้าง พูดแล้วก็หิวกด spacebar เพื่อลุก พิซซ่างั้นหรือ ฮะ ฉันรู้จักบ้านนี้ดี บ้านนี้ เหมือนอยู่มาแล้วเป็นพันๆปี กดคลิกซ้ายเพื่อกินเฮ้ย อ้าวกินเสร็จแล้วเอ้ยกินอันเดียวเองอู้โทรศัพท์งาน
Hey, it's Jamie. I'm the manager at the
ว่าไงเจมี่นี่
Corner Store Music on 8.
อ๋อเขาบอก ว่าเขาชื่อเจมี่เขาเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของร้าน
I was gonna call, but we're short-staffed.
เครื่องดนตรีนะ พอดีแบบไม่ค่อยมีพนักงาน
Our last employee
คือพนักงานคน
quit
ล่าสุด เนี่ยอยู่ดีก็
suddenly after he saw something. Anyways, I looked at your application.
ลาออกไปเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วคือเราก็เลยเห็น กระดาษของนายที่แบบเป็นเรซูเม่เข้ามา เนี่ย
We can hire you if you want.
เราจ้างนายได้นะถ้านายอยากได้อะ งานเนี้ย หนึ่งแน่นอน คือแบบว่าเดี๋ยวผม รับงานนี้เลย ข้อสองคือแบบว่า ให้ไปทำงานได้เมื่อไหร่ครับ แน่นอนครับผมทำงานครับ
Great. Stop by in 10 minutes, and there'll be a note explaining everything on the counter.
ได้เลยเพราะงั้นนายรีบแวะมาที่ร้านฉันได้เลยนะภายใน10นาทีอ่ะเดี๋ยวฉันจะเขียนกระดาษโน้ตทิ้งไว้ให้บนเคาน์เตอร์ ตูด ได้เหรอ พิซซ่านี่อาจจะเป็นพิซซ่าชิ้นสุดท้ายก็ได้นะ <laughs> มันได้เหรอโทรมาดึกดื่นแล้วก็บอกว่าให้ไปภายใน10นาทีเลยงานบ้าอะไรให้ไปนั่นทันทีเลย ไม่มีหรอกงานแบบนี้ถ้าใครโดนอย่างนี้อย่าไปเชื่อ อ่ะเราไปที่บัสสต็อปนะก็คือ ป้ายรถเมล์ ป้ายรถประจำทาง continue โอ้โห มืดและป้ายรถเมล์อันนี้ก็คุ้นๆนะเหมือนเคยมาหลายครั้งแล้วเลยอะ เปิดไฟฉายได้ไหม <laughs> คนบ้าอะไรจะพกไฟฉายมันก็กดมือถือส่องไฟฉายนะ เฮ้ยโอ้โห ไกลโคตรโคตร กดคลิกซ้ายเพื่อคุยไม่คุย คุยทำไมเรารู้จักกันหนอ เฮ้ย เรารู้จักกันหนอ
Quiet night, ain't it?
เงียบจังเลยนะคืนนี้ ข้อหนึ่งก็คือ ก็ทุกคนเขาก็กลับบ้านแล้วไง ข้อสองคือ แล้วนายมาทำอะไรดึกดื่นเนี่ย
<laughs> My girlfriend says I gotta take walks at night to reduce stress.
มันบอกว่าอ๋อพอดีแฟนฉันบอกว่า ให้เดินกลับบ้านบ้างอ่ะจะได้ลดความตึงเครียด
<laughs> So, where you headed?
ว่าแต่นายไปไหนเนี่ย ข้อหนึ่งก็คือ ไปทำงานกะดึกเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย ข้อสองคือไป starting shift at work ก็คือไปเริ่มงาน มันก็ไม่ต่างกันมากนะ เอาเป็นว่า starting shift at work แล้วกันอันที่สองดูจะเป็นการตอบที่แบบว่าปลอดภัยกว่าก็แบบก็ไปทำงานเหมือนแบบไปบ่อยแล้วเขาจะได้ไม่สงสัยอะไรเรา
<laughs> Work? <laughs> At this hour? Well, good luck.
ทำงานดึกดื่นขนาดนี้เหรอโชคดีนะเพื่อน
First nights are funny. You get to learn all the faces before they learn yours.
คืนแรกมันก็จะแปลกๆหน่อยนะนายต้องไปเรียนรู้แล้วก็จำหน้าคนอื่นให้ได้ก่อนที่พวกเขาจะจำหน้านายได้ อะไร ไปไหนก็ไปเถอะเพื่อนโอ้โห Silent Hill จะจัดเดินหายเข้าไปในม่านหมอก ถ้าไม่รู้จักเนี่ยไม่ต้องคุยนะ มิจฉาชีพมันจะชอบเปิดประเด็นด้วยการคุยไปเรื่อยอ่ะมันไม่ได้นะต้องระวัง ว่าแบบรถเมล์จะมามันมีรถเมล์ด้วยเหรอเที่ยงคืนอ่ะ โอ้มีว่ะ เที่ยงคืน ที่ร้าน เครื่องดนตรีนะ Corner Store Music นี่ก็อยากเล่นดนตรีให้เป็นนะตอนเด็กๆปามาก็ส่งไปเรียนเปียโนแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนนะที่ทำได้ทุกวันนี้ก็แค่อ่านโน้ต เล่นไม่เป็นละเมื่อก่อนยังพอเล่นอะไรได้บ้าง โอเคถึงแล้วเราไปกันเถอะนะ อยากได้เปียโนไฟฟ้าอยู่นะ แต่ต้องเก็บเงินไว้ซื้อข้าวกินก่อน <laughs> สนับสนุนช่องให้มันเติบโตแล้วจะได้ มีอะไรดูเยอะๆนะ ไปอ่านโน้ตที่เคาน์เตอร์ดีกว่านะ นี่ไงโน้ตกระดาษโน้ตอยู่ตรงนั้นไง มันเป็น Halloween night พอดีเลยหรือเปล่าเนี่ยมันมีฟักทองด้วย โอเคอ๋อนี่เป็นช่วงปี1994เลยนะก็คือ สมัยประมาณ9ขวบ10ขวบได้12 ตุลาคม 1994 ขอบคุณนะที่รับโทรศัพท์แล้วก็พอดีฉันต้องการพนักงานอย่างเร่งด่วนเลยคนสุดท้ายเขาลาออกไปแบบ อย่างรีบเร่ง นี่คืองานที่นายต้องทำนะ1ก็คือทำความสะอาดพื้นหน่อย2ก็คือปรับกีตาร์สำหรับพรุ่งนี้3ก็คือ เอาขยะไปทิ้ง แค่นั้นแหละคืนแรกแล้วก็ ถ้าเกิดนาย ทำงานมากกว่านี้แล้วก็ต้องการต้องมีงานมากกว่านี้เดี๋ยวฉันจะโทรมาบอก แล้วก็อย่าลืมว่าอาจจะมีลูกค้าเข้ามาด้วย ช่วยพวกเขา ทำงาน ระหว่าง ที่ทำงานที่แจ้งไว้ก็ได้นะโอเค1ทำความสะอาดพื้น2จูนกีตาร์3ก็คือ เอาขยะไปทิ้งนะ ก็ฟังดูไม่มีอะไรมากปิด เขาบอกว่าให้รอนะระหว่างรอเนี่ยก็คืออ๋อ ก็มีลูกค้าก็คือมีลูกค้าก็ให้เรารับลูกค้าพร้อมกับทำความสะอาดไปด้วยกดคลิกซ้าย
Evening. You new here?
อ้าวสวัสดีเพื่อนนายเป็นคนใหม่เหรอใช่เลยครับเป็นคืนแรกเลยข้อ2คือ ก็ไม่แปลกนี่ก็ดูหน้าใหม่ก็เอ้ยอย่าไปกวนตีนข้อ1ก็คือใช่ครับวันนี้เป็นคืนแรก เลยครับ
Don't worry, this place grows on you.
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนายก็ชินไปเองอ่ะ
Any records left? Shelves look a bit thin tonight.
นายมีแผ่นเสียงหรืออะไรอยู่บ้างไหมเนี่ยทำไม เคาน์เตอร์มัน ไม่มีแผ่นเลย ข้อ1ก็คือน่าจะมีมาส่งทีหลังแบบมาสายผมคิดว่างั้นนะ ข้อ2คือคิดว่าคน ที่ทำงานก่อนหน้านี้คงไม่ได้เติมให้นะครับ ข้อ2ละกันข้อ2เพราะว่าเรายังไม่รู้อะไรนะ
Ah, yeah. He quit kinda sudden, didn't he?
อ๋อใช่เห็นว่าเขาลาออกไปอย่างปัจจุบันทันด่วนเลยนี่
All right. Well, I'll stop by in the morning. See you then.
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันมาใหม่ตอนเช้าแล้วกัน ก็ข้อ1คือ Good night ครับ2 take care ครับไม่ต่างกันมากกันไหนก็ได้ take care ครับ
Thanks. You'll know who soon enough.
เดี๋ยวนายก็ได้รู้ว่าใครเป็นใคร ไม่นานนักหรอกแปลว่าอะไรวะ ระหว่างนี้ก็ต้องทำความสะอาดนะ take out the trash grab the broom sweep อ๋อเขาบอกเลยว่าให้ทำอะไรนะอันนี้เราไม่ต้องแบบว่าไปคิดเอาเอง ไปหาไม้กวาดสินี่ไงไม้กวาด อันนี้หรือเปล่า นี่ไม่ใช่บรูมเหรอ ไอ้เมื่อกี้ไม่ใช่ไม้กวาดเหรอ Grab the broom ไงเนี่ย broom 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 นี่คือไม้กวาดไม่ใช่เหรอ มันคลิกไม่ได้นะแสดงว่าไม่ใช่อันนี้ ตรงนี้มีอีกว่าเอ๊ะนี่ไงแหลมๆตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าเอาอันนี้ อ๋อนี่ไง pick up กด E เพื่อทำความสะอาดชึบแล้วทำไมไฟมันกระพริบกระพริบอ่ะ <laughs> โอ้ที่นี่ไม่จ่ายค่าไฟเลยนี่2 1 2นี่ตรงไหน ห้องน้ำหรือเปล่านี่ไงห้องน้ำสกปรก3เอาใครปิดประตูให้เนี่ยเป็นระบบไอ้แบบว่าสปริงหรือเปล่า สปริงที่อยู่ด้านบนน่ะนะ4น่าจะมีตรงนี้ที่หนึ่งหรือเปล่ามีไหมใช่ไหม นี่ไงตรงนี้5เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปรอลูกค้าต่อโอเค เกมแบบนี้โอเคนะคือน่ากลัวกำลังพอดี มีเนื้อเรื่องแบบ ควบคุมเรา อีลุงนี่เดินมาท่านี้ <laughs> ท่านี้แสดงว่าไม่ปกติ
Smells exactly like it was. Dust, paper, and old plastic.
กลิ่นที่คุ้นเคยนะขี้ฝุ่นกระดาษแล้วก็พลาสติกเก่าๆประมาณนี้ ใช่เลยครับมันบรรยากาศดีใช่ไหมล่ะให้ช่วยอะไรข้อ2คือหาอะไรไหม ก็พูดคุยแบบว่าเห็นด้วยกับเขานะใช่ครับชอบบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมครับ
Oh, just browsing. Haven't been here in a while.
ก็แค่มาลองดูหน่อยแบบไม่ได้มานานแล้วนี่ก็เป็นเหมือนกันนะชอบไปดูแบบดูเฉยๆไม่ซื้อ
Place feels quieter than it used to be.
ที่นี่มันเงียบกว่าเมื่อก่อนอีกนะ ใช่ครับมันก็แบบทุกอย่างก็ช้าไปหมดเลยข้อ2คือ ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะครับมันเป็นเพราะเป็นตอนกลางคืนไง
Nights make things sound different.
ตอนกลางคืนน่ะมันทำให้ทุกอย่าง แปลกไปนะ
You hear about the body by the tracks?
นายได้ยินเสียง ที่มันอยู่ใน เสียงแทร็กนั่นไหมล่ะ เหมือนแบบอาจจะมีเสียงอะไรที่แบบมากกว่านั้น ข้อ1คือไม่ครับเสียงอะไรเหรอข้อ2คือไม่ได้อ่านข่าว ผมไม่ได้อ่านข่าวครับ
They didn't name the suspect, but he's familiar, I'll tell ya.
คือเขาไม่ได้บอกหรอกว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ว่า เขาอะดูคุ้นๆจะบอกให้เฮ้ยมีข่าวฆาตกรรมเห รอ
Jamie still work here?
เจมี่ยังทำงานอยู่ที่นี่ไหม ใช่ครับเขาเป็นผู้จัดการข้อ2คือรู้จักเหรอครับ ก็เมื่อกี้เจมี่เป็นผู้จัดการนะเขาบอกว่า it's Jamie นะฮะคือโทรมาให้เรามาทำงาน ใช่ครับเขาเป็นผู้จัดการ
He called me once, a while ago. Needed help locking up.
เขาก็เคยโทรมาหาฉันครั้งหนึ่งนะนานมาแล้วเขาบอกว่าต้องช่วยล็อกอะไรให้เขาหน่อย
Keep the lights on in this place. Make him think you're still working.
ให้เปิดไฟที่นี่ให้สว่างไว้ทำให้เขารู้ ทำให้เขาคิดว่านายยังทำงานอยู่ ข้อ1ก็คืออะไรนะข้อ2คือ ครับ อะไรนะ
Culprit can see better in the dark.
เพราะว่านายเห็น คนร้ายได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าคนร้ายเห็นนายได้ง่ายในที่มืดไงล่ะก็เลยต้องเปิดไฟให้สว่างไว้งั้นเหรอ ลุง นี่มันงานอะไรเนี่ย
Hey, you still there? How's the shift going?
เฮ้ยนายยังอยู่นั่นเปล่าวะเป็นไงบ้างงานวันนี้ คือแบบว่ามีบางคนมาแล้วก็พูดเรื่อง body by the track อ๋อ body by the track ตอนแรกนึกว่ามันเป็น body เสียงหรืออะไรไม่ใช่นะ คือพอดีช่วงนี้ศึกษาเรื่องเสียงไงก็เลยนึกว่าแบบหมายถึงเสียงที่แทรกสอดอยู่ใน แบบว่า แผ่นเสียงหรืออะไรอย่างงี้เขาไม่ใช่ body by the track หมายถึงนายเห็นศพคนที่อยู่ข้างทางรถไฟไหม อะไรเงี้ย
What? Who told you that? Look, don't start digging into that crap, alright? You were there to work, not gossip.
ฮะใครมาเล่าเรื่องอะไรไร้สาระวะคือนายมาทำงานนะเว้ยไม่ได้มาคุยเรื่องไร้สาระทำงานที่สั่งก็พอ
Finish.
อย่าไปสนใจเรื่องอื่น
Don't tell me what I should know about my own store. I hired you to keep things clean, not to chase rumors.
ฉันจ้างนายมาทำความสะอาดดูแลความเรียบร้อยไม่ได้จ้างนายมาฟังข่าวซุบซิบไร้สาระโอ้โห นี่มันเป็น หัวหน้าชั้นเยี่ยมเลยนะหมายถึงว่าชั้นที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา
Guitars, sweep up, take out the trash. I'll handle the rest.
ไปจูนกีตาร์แล้วก็ไปทิ้งขยะ โอเค
Don't let the stories get to your head like they did to the last guy.
อย่าไปสนใจเรื่องอะไรเยอะๆเหมือนกับคนล่าสุดเลย คายออกมาแล้วนี่ไง ตืดตืดตืด จูนกีตาร์ การจูนกีตาร์เนี่ยนะหรือว่าจูนเครื่องเสียงดนตรีเนี่ย มันก็มีอุปกรณ์ที่เขาใช้จูนนะมันจะเป็นส้อมแบบตีเง่งกับ ปัจจุบันก็ใช้เป็นแบบ ชื่อว่าอะไรเป็นตัวแบบจูนเสียงแบบดิจิตอลก็มีนะหรือใช้เป็นแอปมือถือก็มีมันทำได้หลายอย่างมากเลย ซึ่งก็มีเหมือนกันนะชอบของพวกนี้ เขาบอกว่าให้ มันเล็งไม่โดนนะ อ๋อคลิกซ้ายค้างไว้ โอเคนี่ไง มันไม่โดนจุดขอโทษ มันใกล้ไปหรือว่าไง เดี๋ยว <laughs> มันไม่โดนจุด โอเค เรียบร้อย มันก็จะ ต้องใช้อุปกรณ์นะในการจูนให้มันเท่ากันก็คือมันจะมีเครื่องที่เป็นแบบ ใช้เพื่อ มันกดยากเหลือเกิน ใช้แบบเช็คเสียงกลางอะนะแล้วก็ทำให้ทุกเครื่องเป็นเสียงไปในทิศทางเดียวกัน เวลาเล่นแล้วเสียงมันจะได้แบบว่า ไปด้วยกันนะไม่งั้นคือแบบ เครื่องนั้นเสียงแหลมเครื่องนี้เสียงต่ำเครื่องนี้เสียงสูงอะไรอย่างเงี้ย
Hi, sorry. Can I stay in here for a minute? I think my ex is following me.
คือว่าขอโทษนะฉันขออยู่ในนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมพอดีแฟนเก่าฉันรู้สึกว่าเหมือนแฟนเก่าฉันตามฉันมา ข้อหนึ่งคือแน่นอนคุณโอเคไหมข้อสองคือ แน่นอนทุกอย่างโอเคไหมล่ะ ข้อหนึ่งก็ได้นะเอาแค่แบบว่า คุณเป็นอะไรไหม
Yeah, I just needed to be inside somewhere.
คือแบบฉันแค่อยากจะเข้าไปอยู่ที่ไหนแบบลึกๆข้างในสักที่หนึ่ง
I think I lost him. He's acting crazy, threatening to kill me because I dumped him.
คือแบบ ฉันคิดว่าฉันหนีเขาพ้นแล้วแต่ว่าคือเขาบ้าไปแล้วอ่ะ เขามาขู่ฉันว่าจะฆ่าฉันเพราะว่าฉันทิ้งเขา ข้อหนึ่ง ทำไมไม่เรียกตำรวจล่ะครับ ข้อสองคือ ถ้างั้นเดี๋ยวเรียกตำรวจให้เลย ถ้างั้นเรียกตำรวจเลย
He hasn't done anything technically illegal. He just shows up and watches. The cops won't care unless something actually happens.
คือแบบว่าจริงๆแล้วเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายหรอกเขาก็โผล่มาแล้วก็มาคอยสอดส่องมาดู ตำรวจไม่ทำอะไรหรอกจนกว่ามันจะมีเรื่องจริงอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงซึ่งมันเป็นเรื่องที่เปราะบางมากเลยเพราะไม่งั้นนะแค่แบบว่า แบบเดินตามหน่อยก็โดนตำรวจจับได้เลยมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากนะแต่ต้องเกิดเรื่องก่อนก็เป็นเรื่องที่พูดยากเช่นกันมันเป็นอะไรที่เปราะบางนะเรื่องนี้
The story about the body by the tracks? They showed a picture of the suspect, and it looked exactly like him.
แล้วคือไอ้เรื่องข่าวนั่นน่ะที่แบบว่าที่มีศพอยู่ข้างทางรถไฟอ่ะ เธอรู้ไหมว่ารูปของผู้ต้องหานั้นมันคล้ายเขามากเลย คุณแน่ใจเหรอเป็นเขาอ่ะข้อสองคือเงียบ เราเงียบดีกว่าเราไม่ ออกความเห็น
Maybe I'm going crazy.
ฉันอาจจะคิดมากไปก็ได้ฉันบ้าไปแล้ว
Your boss, Jamie, right? He was on the news too once.
แล้วคือ เจ้าของที่เนี่ยเจ้านายเธอเจมี่อ่ะ เขาก็เคยอยู่ในข่าวหนังสือพิมพ์ด้วยเนี่ย ข้อหนึ่งคืออะไรนะเพื่อข่าวอะไรเหรอข้อสองคือเฮ้ข่าวอะไรเหรอเล่ามาเดี๋ยวนี้
Just an interview. Said the guy on nights saw something.
คือเป็นแค่สัมภาษณ์นะเขาบอกว่า คนคนหนึ่ง ในคืนนั้นน่ะเขาเห็นอะไรบางอย่างหมายถึงพนักงานเก่าแน่เลย
Anyway, I'm sorry. I didn't mean to bother you.
เอาเป็นว่าฉันขอโทษด้วยฉันไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนคุณ ข้อหนึ่งไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปเลยอยู่ไปสักพักก็ได้ข้อสองก็คืออยากให้โทรหาเจมี่ให้ไหม ข้อหนึ่งไม่ต้องไปโทรหรอก โทรไปก็ไม่ได้อะไร
Thanks. Just a minute.
ขอบคุณนะขอหยุดสักพักหนึ่ง
I should probably leave now. Have a good night.
เอาเป็นว่าฉันไปแล้วละกันนะ ก็โชคดีแล้วกัน ข้อหนึ่งก็คือคุณก็ปลอดภัยนะครับข้อสองคือคุณเช่นกัน ปลอดภัยนะ ครับ
Safety is funny. Sometimes it's only just an idea.
ความปลอดภัยมันเป็นเรื่องที่ตลกดีนะบางทีมันก็เป็นแค่เหมือนไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่ทำไม่ได้ไง อุ้ย collect the trash เก็บขยะสินี่ไง trash bag มีอยู่3อัน อีปุ๊บ เหมือนในห้องน้ำจะมีด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วลืมอ๋อมีที่มุมห้องนี่ อีกอันหนึ่งน่าจะอยู่ใน ชื่อว่าอะไร ข้างหลังร้านนะโอเค หรือว่าคนที่หายไปคนที่แล้วคือโดนเชือดไปแล้ว ไม่มีถังขยะไม่มีถุงขยะ ไหนว่าถุงขยะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครวะนั่น เมื่อกี้เห็นเป็นตัวเลย โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วร้านนี้ กลับบ้านเลยได้ไหม ว่าแต่ถุงขยะอีกถุงนึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ไม่อยากทำงานแล้วอ่ะ มันมาแอบยืนดูเรา ว่าแต่ถุงขยะอยู่ไหนวะไม่เห็นแหละโอ๊ยโอ๊ย เจอสองถุงละ เนี่ย ไฟกระพริบ ไหนวะ ถุงที่สามอยู่ไหน ไม่เจอ ถุงที่3อยู่ข้างนอกเหรอก็ไม่ใช่มั้ง อ๋ออยู่ตรงนี้จริงด้วยถุงขยะอยู่หน้าขยะ เสร็จแล้วให้ออกจากร้านนี้ จะได้ออกหรือเปล่าเหอะ เสร็จสิ้นงานแล้วก็ออกเถอะ ผ่านไปประมาณ40 นาทีนะก็คือทำงานเสร็จแล้วก็ อันนี้คือระหว่างเดินกลับบ้านเหรอที่ป่า โอเคจะถึงบ้านแล้ว บ้าเอ้ยกะดึกนี้มันน่ากลัวจริงๆอะ แต่ก็ไม่เลวนะดีกว่างานเก่าที่แย่กว่านั้น กด spacebar เพื่อไปต่อ โอ้โหเราเดินป่ากลับบ้านด้วยเหรอเนี่ย ได้เหรอ มีใครเดินป่าเพื่อไปทำงานบ้าง มีป่ะ วิ่งดีกว่า ออกกำลังกายยามดึก โอ้ไม่นะ ใครอะเนี่ย นี่มันลูกค้าคนหนึ่งนี่หว่า ไม่จริงนะไม่ใช่แค่คนเดียวด้วย ต้องรีบไปจากที่นี่แล้วไปไหน สเปซเพื่อไปต่อไปไหน หูหมดเลย ให้ถอยเหรอไม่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  อะไรเนี่ยต้องคุยด้วยเหรอ
I knew you'd take this path home. It's quicker, easier.
ฉันรู้ว่านายจะต้องกลับบ้านทางนี้เพราะว่ามันใกล้แล้วก็ง่ายใช่ไหมล่ะ นายฆ่าพวกเขาเหรอไอ้บ้าข้อ2คือนายทำอะไรลงไป มันเห็นชัดอยู่แล้วตัวเต็มไปด้วยเลือดขนาดนี้เลยนายฆ่าพวกเขาเหรอ
Killed? No, no. I cleaned up, just like Jamie when he taught me how to sweep the floors.
ฆ่าเหรอฉันไม่ได้ฆ่าพวกเขานะ ฉันทำความสะอาดอย่างที่เจมี่สอนฉันตอนที่ฉันกวาดพื้นต่างหากแล้ว
You took my job, my shift, my spot.
นายขโมยงานของฉันไป ที่ของฉัน
Jamie called me a liability, said I scared people. But they liked me. I had to make sure I wasn't forgotten.
เจมี่บอกว่าฉันน่ะเป็นความเสื่อมโทรมเสื่อมเสีย บอกว่าฉันทำให้คนกลัว แต่ว่าพวกเขาชอบฉันนะ ฉันไม่อยากให้พวกเขาลืมฉันเลย
On second thought, maybe being forgotten is best. Better they blame someone else. Someone new. Like you.
แต่พอมานั่งคิดดูดีๆแล้วนะ การถูกลืมอ่ะมันก็ไม่เลวนะ พวกเขาจะได้โทษคนอื่นบ้าง อย่างเช่นแกไงล่ะไอ้หน้าใหม่ ไม่ ไปจากที่นี่ ไปทางนี้หรือเปล่าอ่ะ วิ่งถอยได้ไหมอ่ะ รถยนต์ คุณตำรวจ ช่วยด้วย ก็คือ หลังจากที่เราถูกจับเนี่ย เราพยายามที่จะอธิบายตัวเองนะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ตำรวจไม่เชื่อนะมันจบที่ตำรวจไม่เชื่อ สรุปว่านะคือคนที่เราเจอตอนเริ่มตรงไอ้เจ้าป้ายรถเมล์นะก็คือพนักงานเก่าแหละเขาเหมือนมาคุยๆนะ แต่แบบ มันเหมือนมันแบบมันเป็นคนโรคจิต หรือเปล่าก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคือมันเป็นคนโรคจิตเฉยๆที่แบบว่า ก็ คือแบบ ไม่อยากถูกลืม แต่ก็แบบโดนอาจจะโดนหัวหน้าแกล้งให้ออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบไป โทษคนนู้นพานคนนี้มาแค้นเราซะงั้นว่าแบบว่าเอ้ย เราไปแย่งตำแหน่งหน้าที่เขาเขาก็เลยมา ไล่ฆ่าคนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ค่อยแน่ใจนะในส่วนของเรื่องราวไม่ได้แน่ใจ 100% ขนาดนั้น เพียงแต่ว่า ระหว่างที่เล่นแล้วมันโผล่มาแบบค่อยๆโผล่มามันก็ น่ากลัวอยู่นะ ก็ถือว่าไม่เลวหนึ่งกรุบกริบนะโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.